กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ทางฝั่งลาว ทางต่างประเทศ กะสบายดีแรงงานลาวเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง ที่เข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทย ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน แล้วก็ FC ทางเมืองนนท์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด สารคาม ทางเมืองเลย เชียงใหม่ เชียงรายนะพี่น้องเนาะ ทางอุบลนำแน่พี่น้องเอ้ย ทุกๆจังหวัดเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกๆแขวงในประเทศลาวที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่าน มื้อนี้ก็มากินข้าวแลงห้องน้องคือเก่าพี่น้อง เพิ่นไปตลาดมาพี่น้อง บ่ฮู้ว่าได้หยังแหน่มากินพี่น้องเอ้ย ก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง มื้อนี้แกงนก นกกระทาพี่น้องเอ้ย น้องชายไปซื้อมาจากตลาด ลำทุกเมนูพี่น้อง นกกระทา โอ้ นกกระทาแม่ไข่พี่น้อง
ตัวละ 40 พุ้นเด้
ตัว 40 บาทบ่ดีนี่นะ
ตัว 40
ตัว 40 โอ้ แตงไทยก็มี
โอ้ ชั่วโมงหนึ่ง
สุกบ่นี่ โอ้ย สุกพี่น้องเอ้ย สุก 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 มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังได้กินเนาะมื้อนี้ แกงบ่บ่อย
แกงนก ขั่วนก
แกงขั่ว
อุ้ย
มื้อวันเสาร์น่ะ มันมีอยู่เป็ดป่าเด้เฮ้ย มื้อหน้าจะไปซื้อมาแกงกินเนาะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่ แม่นแหละ มื้ออื่นตอนแลงซื้อมาแกง มันจะมีเป็ดป่านี่พี่น้อง มีข้าวเม่านี่พี่น้อง อยู่ซอยเจริญราษฎร์ซอย 7 พี่น้อง มีกินพี่น้อง เขาเอิ้นว่าตลาดหยังก็ตลาดลาวเว้ย
แม่น
แม่น ตลาดลาว มีเป็ด เป็ดป่าแน่พี่น้อง
ตลาดลาวพี่น้อง อยากกินหยังก็ได้กิน อุ๊ย
คนที่เขาไปขายของไปขายอันนั้นน่ะ เพิ่นว่าอาทิตย์หนึ่งเขามาเขาได้เงินผู้ละ 6-7 พัน มันอยู่
บาดโต
ของไข่
มีแต่แม่ไข่พี่น้องเอ้ย
มันคืออยู่ซะ
มันยังเฮ้ยนะไข่
ไข่
เออ แกงเบิด เอ้ย เอ้า มันคือมีไข่สีขาววะ
มันป่ามันน่ะมันอยู่
ปกติไข่
แตกจ้อย
เออ อย่ามัน
ผัวอยู่บนมือบนเวนได้เลย
ไข่สีขาวพี่น้องเอ้ย
แม่เมื่อคืนนี้บ่ขึ้นมาหาหลานที่บ่หลานเป็นไห้
ไห้เฮ้ย
โอ้ย ลุงเมื่อยเมื่อคืนนี่ ลุงก็เซ่เขาบ่นอนเลย
เห็นว่ากันเนี่ยป้าขึ้นมากูมือกูมือไว้มันก็เมื่อยคือกันหั่นแหล้ว
ตัวหอม เออ ซอยลงขาดเฮ้ย หอม หอมพี่น้องเอ้ย มะขามบ่นะ
อยู่
จับลงเลย
ทำนี้ก็พอแล้ว
พอแล้ว
ยังไม่สมเกิน
เอาลงก็ได้ยัง
เนี่ยคือเป็นเบรกพาไปนะ
แดก พอเลย
พอดีเลย
ใส่เกลือลงพี่น้อง ข้างเพราะว่าโทรศัพท์สากแบตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ไปถ่าย ให้เห็นใกล้ๆพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นปลาพี่น้องปลาขาวพี่น้องเดี๋ยวจะหมกหม้อพี่น้อง หมกหม้อให้แม่ลูกอ่อนกินพี่น้องเอ้ย ตัวปลาขาวเป็นตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยหมกหม้อแซ่บขนาดใดนี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมะขาม มะขามหรือมะพร้างพี่น้องนี่กระดอกกระเดี่ยแท้นี่ บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
มันจะทำไมแต่ว่า
ปลาหลังจากล้างมาแล้วสิหมกหม้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะกิน กินให้ดู
ตอนนั้นใส่ผัก
สุกแล้วได้
สุกแล้วบ่สุกใส่ผักอีตูลงผักแมงลักลง
เห็ดแล้วก็สีสันสีเป็นกันนี่เลยพี่น้อง
ตัวพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆเบิ่งลักษณะคือสิแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปกินข้าวคิว ว่ากิน
ก็ใส่ประมาณนี้พอ
ขึ้นเวทีพี่น้องเพิ่น ตุ่ม โอ้ย
ก็ว่าสิพาเงินซื้อปลาแล้วบ่
อย่ามั่วอะไรบ่เอ้
เอาแล้วหมูปลา
ย
แล้วก็แกงนกกระทาพี่น้อง มาเด้
ตลาดนัด
ข้าว
อพี่น้องเบิด
จ้า
เหนียวพี่
สุขุ
มาทำกิน
น้องนี่
สุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศมากินข้าวนำครอบครัวบ่าวเบนพี่น้องเอ้ย
เองจ้า
ครัวละห่ำล่ำทุกเมนูพี่น้องเมนูหยังเฮ็ดกินได้เบิดพี่น้องเอ้ย
ไปวันนี้เราไปตลาดนัดกัน
แม่น
กับบาบอย
เอามาพี่น้องมาบ่สู่สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแลงี
สบายด มาจ้ากินข้าวด้วยกันเด้อป้าเสียงดังต่ำๆอยู่เอาบะเบียนมานั่งตรงนี้ครับ
บ่นั่งนี่ก็ได้ดอก
มาจ้ะ
2,000 2,200
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีอีกทีนึง
สวัสด
ภายในประเทศและ
นะจ๊ะ
ีพี่น้อง FC บ่าวเบน
ต่างประเทศเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
มาจ้ะทุกคน
จะได้ยังไปเซเว่น
ฮะ
จะได้ยังไปอันนั้น
นี่แหละค่ะ
โอ้ย
กินเลยไม่ต้องถามได้อะไร
ผมพาไปซื้อหอย
มาก่อนมา
อันนี้ได้นี่อัน
ไผซื้อหอยน่ะเจ้านะ
แกงนก
บ่ อยากกินหอยอัน
ซื้อหอยกินหอยมาผู้
นางลง นางลง
บ่
หอยนางรม
บอกไอ้คือบอลฝากเงินน้ำเอ้ยไปตลาดอยู่เนาะบอย ไปกับบอยสองคน วันหลังนะจ๊ะ ปูป่า แล้ว มาแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนของเราให้น้ำลูก
กินบ่ได้
กินก่อน
แกงปลาเลย
อันนี้แซ่บแซ่บแซ่บเบิดทุกอันเลย
นี่เอาเรื่องทำเด้อ
ของหมักของหมักบ่อย
ยับเข้ามาแล้วเก๊
นกเอาของหมักแต่ไหน
นกหยังก่อเองเหรอ
นกกระทาเห็นบ่
นกกระทา มื่นกินเป็ดปลามื่นซื้อเป็ดปลามาละ
เป็นปลาอยู่ใช่
ชื่อใช่
แต่ละวันเสาร์เด้อ
ชอบเหรอ
เนี่ย
ซอยเจ็ด
เป็นปลามาแล้ว
มันเหมือนซอยเจ็ด
แม่น
ซอยเจ็ด
ไปเลยแหละเจ็ด
มาเด้อลูก กินข้าวเด้อมาเด้อ
ในเอ็นคางเซเว่นอะไร
บ่นะ
บ่แม่นอันนั้นตลาดยังสิมีหยังกัน
ทางเข้าบ่
ฮะ
ใส่ผักชีลาวพี่น้องแซ่บ
บ่แม่นที่ว่าข้างเซเว่นนะบ่แม่น
แซ่บ
เขาเปิดใหม่น่ะได
เออบ่แม่นพูนอยู่ปากซอยอยู่ซอยเจ็ด
ไม่ใช่บ่
ร้านมันเขาเคยไปซื้อวันเสาร์
มันบ่เคยไปบ่เจ้าจะมาว่า
โค้งซอยเจ็ดนั่นเด้เพิ่นยังบ่เคยไปแล่นงานอยู่
อ๋อ ในโคกอะนะ
อืม
โค้งซอยเจ็ดน่ะโค้งหักศอก
ยังบ่ได้ไปซื้อแล้วพวกมันอยู่ตอนนั้นกันเลย
อืม
คือพวก
อืมคือไปซื้อมาแกง
แม่นบ่ ตอนนั้นมาแกงตอนนั้น
โอ้แต่อยากว่าพวก
แม่นบ่วะ
ไปเจอก็ซื้อมาแกงน้ำก้อยของไอ้
ปลาซิวโล200ปลาซิว
ตอนแรกว่าซื้อมกปลาซิวแน่เนาะบ่อยไปแล้วโอ้ย
บ่เคยพบเคยพ้อ
ปลาขะแยงกันยังโล230บ่
ไม่อยากไปซื้อ ยืนเด้อมึงแต่ง ซื้อน้ำผู้บ่าว2 ลูก30 บาท
ปลาซิวแพงกันเลย
พอแล้วเอาอีก
เว้าแล้วเว้าอีกเว้าบ่หยุดจักเทื่อ
เดี๋ยวสึกบ่าท่าหัว
ว่าแล้วว่าอีกอยู่ชื่ออันนั้นน้ำผู้บ่าวเนาะพวกหึงนะเออ
บ่หึงกัน
รำคาญมึง
ลงมานอนนะเฮ้ย
คันหู
เอ้า อุ้ยผักชีจ้า ชีปะแล้วนี่ชีปะบะเบ็นนี่ ฉันจะชีปะเธอ
เดี๋ยวไปเอาบ่วงมาไว้ให้เมียก่อนมัน
อืม
เอาบ่วงมาให้อ้ายเดี๋ยวก่อน บักหลานอนละ
อืม
พักยังว่าเขาลืมเลย
ไปตู้
หืม นี่นะ
ผักชี แบงลัก
บ่แม่น พักกัน บ้านเฮานะ
อย่างของเธอ
ตัวใบคิ้วนะ
ไปกี่หุด
หืม
ใบมะกรูดที่นี่เขาเรียกใบมะกรูดอุ้ยปลาเอามา
หืม
พักหยัง
ตัวนึง
เขาจะไปใส่แกงเขียนนะ
เดี๋ยวออกมาเธอดู
มันอยู่น้ำโคกอะ
สีส้มดังคมปลาดังคมนะ
บ่แม่นพักอันอิหยังวะเออกูก็ลืมเลยพักหยังก่อน
อืม
พักนี้มันใบ
ปลาคอนแอน
เออพักอ่อนแอนนะ
เออ
มีบ่ในกรุงเทพ
นี่เดี๋ยวนี่
ไม่ใช่
บ่มีนะ
ไม่ได้ซื้อ
มั่วแล้ว
เอ้า
มั่วแล้ว
โอ้ย
อันมีได้เขาเห็นอันตลาดวันเสาร์นะ บัดอันนั้นนะมันมี
แล้วเขาใส่แล้วนี่น่ะ
โอ้ย
ไปใส่เห็ดกินเองอยู่มัน
นะ
กินเอง
ตายเลย
ซื้อมาให้กินเอง
เออว่าใส่
อะไรของเจ้า
มีหมดผักแบบบ้านเฮานี่
อืม
แต่มันแพง
โอ้แซ่บดีแกงนก
แจ้งปลาข้าวมากินแรงด้วยกันด้วยจ้าทุกคน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อร่อย ไม่บอกอร่อยเปล่า อ๋อ กินหลายคนมันจังแซ่บ
กินคนเดียว
แล้วน้ำค่าไฟเฮาเท่าไหร่เฮ้ยเดือน
มาทันเดี๋ยวปิดไฟเพิ่นก่อนค่าน้ำค่าไฟเพิ่นแพง
บ่ได้
กินคนเดียวก็แซ่บอยู่แล้ววันนี้บ่ได้กินข้าวกินทอดไข่เบิดมื้อ โล
ว่าเรื่อง
ไข่ไข่
ว่าเรื่องสิ้นเดือนปุ๊บ
ไข่พี่น้อง
ว่าเรื่องสิ้นเดือนปุ๊บคือแบบ
ค่าไฟ 500กว่าบาท
ค่าไฟค่าห้องค่าน้ำมาจาก
หืม
ค่าห้องเกือบ3,000อ่ะ
ไปห้องนะ
เออ
ค่าไฟยังคือสิแพงเนี่ย
ตู้เย็น
เปิดไฟไว้เมื่อคืน
เออมันขึ้นพัดลมมันมือมันขึ้น
อย่าเปิดร้านพัดลม
นั่นแหละ
ปะโถ
ไม่
เว้าคือมันสินอนได้ง่ายนี่
มันฝนบ่ได้ตกเนาะ
ขนาดน้ำใหม่ๆยังฮ้อน
นั่นนะ
ว่าเรื่องเงินค่าน้ำค่าไฟพี่น้องปลาลุง
แต่นั่นเฮียยังอยากได้ไล่กันอีก
คล้ายๆแบบหาเงินไปแล้วนะหาเงินให้ค่าห้อง
ค่าห้อง
ค่าห้องน้ำแพงค่าแรงน่ะถือ
ค่าน้ำต่างหาก
ยังดูดนมแซ่บ
ค่าน้ำอีกต่างหาก
ค่าน้ำกับไฟกับไปเซเว่นเซเว่น
เมื่อเดี๋ยวสิว่าเรื่องค่ะเดี๋ยวคือการเล่นนี่กับวันที่5แล้วค่าห้องวะ
ห้องคุณจานจังหวัดพันกว่าบาทนั่นเนาะ
โอ้ยหาอยู่ห้องถือๆเอาแล้วเฮา ไปอยู่ห้องหรูหราแท้
เจ๊อันขนาดนั้นก็2,000เออไล่เอารถ2,000หากะเป็นเดือนนี้
ข่อยชอบมันช่องข่อย ค่าน้ำ
แต่บัต
100ค่าไฟ100 152
อีกยังอีกโอ้ เยอะ อีกทางด้วย มาไหมนะเบิดได้
ร้อนเลย
โอ้ยกินเลย
มันก็บ่ได้แบ่งไว้ให้หลาย
นกนะข่อยบ่กิน
นกบ่กินก็ยานกนะกินแต่ปลานะ
ดีก็อย่างอันนี้ยังบ่
ข่อยบ่กินก็อย่างนก
ปลายัง จงเขาไว้เพิ่น
แต่บ่ได้มากระดาษก็บ่ได้กินนกนั่น
แบบนี้เบิด เบิดอ่ะ
นกว่ะ
ป่าจะเห็ดเบิดเอาไป
เฮ็ดบ่เลย
โตสายปาน
ต้องมาหาซื้อ
ถุง50 บาท
เขาซื้อซุมื้อ
บ่ใช่ เอาโทรศัพท์ออก
อุ๊ยชิมแตงไทยดีกว่า
บ่หวานคือแกงบ้านเรา หอมซื่อๆ
เขาอบเนาะเขาบ่มเอา
อืม แซ่บอยู่เว้ยพอกิน
โด
หลานชายนอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลานชายบ่สบายพี่น้อง
ไอ้ด่างก็บอกมั่ว
หลานชายน้อยบ่สบายพี่น้องเอ้ยเฮาพี่น้องมาฮอดนี่ก็สมมาพระควรเนาะพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวเบนพี่น้อง
แกงไข่เมนู ตัวน้อย
ขอให้ทุกๆท่านจงอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยเงินทองโชคดีปีใหม่เบิดสุผู้สุคนทุกๆจังหวัดในไทยทุกๆแขวงในลาวเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีปีใหม่จ้า ไปบังไว้ใช่ปะ บังคอยดีว่า
เมื่อบ่ได้ว่า
ทางต่างประเทศนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่
เอาไปบังเอาเลย
จ้าสบายดี
น้อง